กำลังจะไปเดินรอบหมู่บ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ หลายคนถามทำไมแป้งชอบออกกำลังกายตอนเช้านะคะ เพราะว่าอันดับแรกเลยคือ เหมือนเป็นการรับผิดชอบตัวเองอะว่าฉันจะออกกำลังกายก็คือถ้าสมมติมัวแต่ผัดอะเดี๋ยวไปเย็นไปเย็นแล้วพอเย็นอะเราเหนื่อยเราล้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ทำอีกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจัดสรรเวลาด้วยการที่ทำให้ตัวเองอะตื่นเช้าขึ้น ถ้าใครติดตามแป้งอยู่จะรู้ว่าแป้งใช้ความพยายามหนักมากในการที่จะตื่นเช้า เพราะว่าแป้งต้องทานยารักษาโรคซึมเศร้าด้วยเนาะแล้วก็มันทำให้เราอะไม่สามารถตื่นเช้าคือมันทำให้เรานอนเยอะอะค่ะแล้วก็แบบไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยแป้งแบบฝึกนานมากที่จะ น่าจะแบบ6 เดือนได้แล้วเนาะที่แป้งพยายามจะนอน4 ทุ่มแล้วก็ตื่น6 โมงครึ่งหรือ7 โมงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ยังไม่ได้6 โมงนะยังได้7 โมงเพราะว่ายังนอน4 ทุ่มไม่ได้แต่ก็จะพยายามอยู่แล้วก็ ตื่นมาเพื่อมารับลมรับอากาศรับแสงแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ได้วิ่งนะทุกคนคือไม่ได้วิ่งแค่เดินรอบหมู่บ้านประมาณแบบให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ชอบ ตอนเช้าเพราะว่ามีผลงานวิจัยนะคะว่าการออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยนะคะมันจะช่วยเพิ่มระบบการเผาผลาญให้เราตลอดทั้งวันเลยนะเพิ่มอีก300แคลอรี่เลยทีเดียวถ้าสมมติว่าปกติเนี่ยคุณเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่าระบบเผาผลาญประมาณ 1,200 แคลเป็นปกติอยู่แล้วในชีวิตนะคะถ้าคุณได้ออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยนะคะคุณออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มแคลอรี่ให้คุณเนี่ยเพิ่มการเผาผลาญไม่ใช่เพิ่มการแคลอรี่เพิ่มการเผาผลาญเพิ่มขึ้นให้คุณอีก 1,500 แคลนั่นหมายถึงเหมือนได้เพิ่มมา300แคลฟรีๆอะค่ะถ้าสมมติว่าคุณออกกำลังกายในช่วงเช้าแป้งก็เลยชอบที่จะออกกำลังกายในช่วงเช้าแต่แนะนำสำหรับคนที่ออกกำลังกายในช่วงเช้าอย่าออกเยอะเกินอย่าออกหนักเกินนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยเพลียมากคือมันจะเพลียเกินไปถ้าคุณทานไม่พอด้วยอะค่ะคุณทานโปรตีนทานอะไรอย่างเงี้ยไม่พอมันจะทำให้คุณเพลียมากแล้วก็จะทำให้การทำงานของเราอะค่ะคือระหว่างวันอะแป้งเคยออกเช้าแบบเยอะมากหนักมากเลยอย่างเงี้ยมันแทนที่เราจะสดใสกระปี้กระเป๋าค่ะมันกลายเป็นว่าง่วงเพลียเหนื่อยแรงหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ไม่โอเคกับการทำงานของเราเพราะฉะนั้นช่วงเช้าอะค่ะออกสักแบบ30 นาที1 ชั่วโมงไม่เกินแล้วก็ไม่ต้องไปเล่นจนหนักมากแต่ว่าพยายามแบบว่าทำทุกวันทำทุกวันทำซ้ำๆอะไรเงี้ยถ้าใครได้แค่15 นาทีก็15 นาที20 นาทีก็20 นาที10 นาทีก็10 นาทีเอาแล้วแต่คนเลยค่ะ แก้วนี้ต้องใช้2แก้วนะคะ แต่ใช้วิธีชง2รอบ ตูดนี้กว่าจะได้มานี่ สควอตมาจนร่างจะระบมนะคะ ไปเดินกันดีกว่า ไปเดินรอบหมู่บ้านกันดีกว่า น่ากินไหม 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 น่ากินไหม